รักนะคะของเราที่เป็นตัวแทนนะคะ ต้องบอกว่ามาจากหลากหลายที่บางคู่ก็มีการจดทะเบียนนะคะ มาจากต่างประเทศ ก็มีแล้วก็มาจดที่ประเทศไทยเรานะคะ ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ และก็ได้นำนะคะใบจดทะเบียนสมรสนะคะ มาด้วยในครั้งนี้
และขอเชิญคุณมายุรีชัยพรหมประสิทธิ์นะคะ จากสยามพิวัตรขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ
ขอเรียนเชิญเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทยอยนะคะเดินขึ้นมานะคะบนเวทีนะคะในช่วงนี้แล้วนะคะ รักค่ะกำลังทยอยนะคะขึ้นมาบนเวทีของเรานะคะ มาในชุดหลากหลายน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะสวยงามมากๆ
ใช่ค่ะพี่เหน่งคะ
คู่รักนะคะก็จะนะคะทยอยเดินทางไปขอเสียงปรบมือด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะด้านล่าง น่ารักมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยทีเดียว
ต้องบอกว่านะคะหลายคู่ได้จดทะเบียนณที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็หลายคู่เนี่ยก็กำลังจดทะเบียนค่ะพี่เน่งแต่ที่สำคัญบางคู่เนี่ยเขาจดทะเบียนสมรสจากต่างประเทศมาแล้วค่ะ
ใช่ ถูกต้อง
แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าทั้งหมดนะคะ ก็เดินทางมาที่แห่งนี้ค่ะ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันสมรสเท่าเทียมกับเราค่ะ
น่ารักมากนะคะอย่างที่บอกว่าจดแล้วไม่เป็นไรแต่อยากมาร่วมยินดีนะคะกับทุกๆคนด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะในภาพของความน่ายินดีมากๆเลยนั่นเองนะคะ
ต้องบอกนะคะพี่เหน่งว่าเป็นช่วงนาทีแห่งประวัติศาสตร์เลยนะคะ ที่
นี่แหละ
ใช่แล้วแล้วว่าคู่รักค่ะ
นะคะคือภาพสำคัญเลยทีเดียวนะคะที่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ที่จะถูกบันทึกไว้ในวันนี้ 23 มกราคม 2568 เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็จะมีการว่างนะคะให้แต่ละคู่ได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์นะคะเป็นตัวแทนแต่ก็อยากให้ทุกคนได้ร่วมภาคภูมิใจเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะดูผ่านนะคะไลฟ์สดนะคะในช่องทางต่างๆด้วยนะคะในจุดต่างๆด้วยซึ่งก็สำคัญมากๆนะคะด้วยเหมือนกันนะคะทุกท่าน
ใช่ค่ะ ทุกท่านที่อยู่ในฮอลล์แห่งนี้นะคะสามารถส่งกำลังใจให้คู่รักได้ค่ะ ว้าว
<laughs> ได้เลยนะคะ
แล้วก็ท่านที่กำลังรับชมผ่านทาง live streaming จากบางกอกพายนะคะรวมถึง Line Today เนี่ยก็ส่งหัวใจวิบวับวิบวับมาได้นะคะ
<laughs> กดนะคะหัวใจมาส่งของขวัญได้หมดทุกอย่างเพื่อร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรนะคะให้กับคู่ที่มาจดทะเบียนกันนะคะในวันนี้ด้วยนั่นเองนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็นภาพที่เป็นประวัติศาสตร์มากๆเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะพี่เหน่งวันนี้เนี่ยเราให้บริการการจดทะเบียนสมรสเนี่ยตั้ง